สวัสดีจ้า อันมาอีกแล้วสบายดีกันสุขุทุกคนมาจ้ากล้องคอยมันตัดไปไหม ดูดิมันก็ตัดไป อืมตามมันมันอยากตัด อันซื้ออันนี้มา เก็บของเข้าตู้ยังไม่ทันแล้วนี่อันเป็นผงอันนี้ ผงฟูล่ะจ้าผงฟูกับอัน แลบไม่พ่อใหญ่ที่เขาเอิ้นกระบับไหมจ้าเห็นบ่กระบับ ยัดเข้าไปยัดเข้าไปส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานใส่ตู้เย็นไว้ กับขนมขนม ขนมเอาไว้นี่ก่อน ท่านได้แกะ กับอันนี่เป็นขนมแบบเค้กไหมจ้าแบบเค้กช็อกโกแลตเค้ก ช็อกโกแลตเค้กเอาไว้นี่ก่อนกับอีหยังนี่ อัน นี่บักม่วงกับนี่บักม่วง ก็ซื้อบักม่วงมานี่ เห็นบ่บักม่วงส้ม ยำบักม่วงส้มกิน ใส่ตู้เย็นไว้ กับอัน บักแตงกวาบักแตงกวางวดนี้ได้น้อยหน่อยนึงอืมแตงกวา มาไว้ตำ มาไว้ตำมาไว้กินเล่น คือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยยังกระตกลงมา ใส่ตู้เย็นไว้ มันหลายพี่น้อง แต่ว่ามันอีหยัง แต่ว่าอีหยังเป็นอีหยัง มันหลายอีหลี นี่ก็ซื้อเค้กมาพร้อม แบตเตอรี่ก็สิหมดเด้ นี่เดี๋ยวก็สิรีวิวกินเค้กให้พวกเจ้าเบิ่งแฟนคลับขอมาแฟนคลับขอมาหลายหลายข่อยยังบ่ได้เฮ็ดให้หมู่เพิ่นเด้อเครียดให้ข่อยเด้อจ้าเด้อบ่ได้เฮ็ดพวกเจ้าอยู่ ก็เป็นกล้วย กล้วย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 ซื้อกล้วยมาหน่อยหน่อย กับอัน นี่หยังนี่ อัน เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นนี้เด้อจ้าที่แฟนคลับถามว่ามันเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเส้น หรือว่าเส้นอัน ขนมเส้นเส้นก๋วยเตี๋ยวจ้าที่ข่อยกินนี่ยี่ห้อนี้บ่นี่ แซ่บพี่น้องบ่ขาดบ่เปียบ่เละ เส้นนุ่มเวลาเราลวกแล้วเส้นนุ่มนุ่มนี่ที่ข่อยกินให้พวกเจ้าเบิ่งล่ะนี่ พ่อใหญ่เพิ่นมักเส้นใหญ่ข่อยมักเส้นน้อยข่อยก็ซื้อมา เอาอันนี้ไปไว้ก่อนข้างหลัง กับอัน หัวหอมแดง หัวหัวหอมดองหัวหอมแดงสันหัวหอมมาจากหัวหอมน้อยๆแม่แดะดอง เว้ากับว่าพิษว่าถือแค่แต่รักไปเจ้าละ นี่เค้กข่อยสุดยอดเลย ไปช้อปปิ้งยังไงขาดบ่ได้เค้กว่าสิซื้ออัน สต๊อกสต๊อกสต๊อกกับอันโยเกิร์ตพ่อใหญ่พ่อใหญ่ลดความอ้วนกินโยเกิร์ต เราสิลดได้จากมือ พ่อใหญ่น่ะ เสียกว่านี้เราลดบ่ได้หรอกเราบอกข่อยมาเป็น สิบกว่าปีแล้วพ่อใหญ่น่ะ บอกข่อยมาเป็นสิบกว่าปีแล้วสิลดความอ้วนบ่ได้จักเที่ยพี่น้อง เพราะว่าจังไดเพิ่นมักกินไง มีทุน่า อันนี้เอาไปเก็บไว้ซะ เป็นอัน หมูไว้แล้วเอาไว้นี่ละ เนี่ยเดี๋ยวเราก็สิเฮ็ดกินคือเก่า อันนี้เราก็เก็บไว้ เดี๋ยวแต่ของที่แยกของที่แยกก็สิมาว่างอยู่นี่ ของที่แยกก็สิมาว่างมันนี่ มาว่างนี่ ที่คอยสิแยกไว้แล้วก็นี่ ของที่แยก นี่นี่กระดูกหมูข่อยซื้อมาอีกข่อยซื้อมาเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวมันเหลืออยู่ที่ข่อยซื้อมามันเหลืออยู่ประมาณสามสามสี่อันนี่แหละจ้าแต่ว่ามันย่านมันบ่พอไงข่อยก็ซื้อมาไว้ไข่ไข่ ไข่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  แบตเตอรี่เอ้ยอย่าเหมือดได้อลูกหล่ะ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ ไข่หน่วยใหญ่พี่น้อง ไข่หน่วยใหญ่ขนาด นี่พ่อใหญ่ก็สิว่าเอาไว้ส่งฟิตอันนึงเอาไว้กินอันนี้ อันนี้มาไว้ทั้งนี้มาไว้ใส่กระถาง ใส่กระถางผลไม้ ของข่อยสิแยกหลายบ่พี่น้อง ไม่ถูกอีหยังก็จะมองนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถุงอีหยังเนาะนี่ กระดาษชำระ ใส่ครับพี่น้อง ใส่บ่ได้พี่น้อง ใส่ไปใส่มันก็บ่ไปให้ข่อย กระดาษชำระนี่ใส่ยากใส่เย็นกับชีสกับซาลามิ ซาลามิมาไว้เฮ็ดอันแซนด์วิชให้อีหลาไปโรงเรียน ซาลามิ spicy ว่าซั่นว่า ก็อัน ยังนี่ ฮอทดอกน้อยก็ไอ้นี่ ซื้อมากระจอกกระแจก ใส่อัน ใส่ช่องฟิตไว้ก่อน ใส่ช่องฟิตไว้ นี่ข่อยได้หยังมากข่อยจะมาให้พวกเจ้าเบิ่ง ข่อยสิมาอั่นกินตำบักหุ่งตำปูไหมจ้าตำปูตำปูหนูซื้อปูมาสองตัว ซื้อปูมาสองตัวสิบเอ็ดดอลลาร์ไหมพี่น้องปูแพงเนาะ สิบเอ็ดดอลลาร์นี่ ตัวตัวใหญ่บ่ แบตหมดไปเนาะ ซื้อมาสองตัว ข่อยสิมาตำบักหุ่งมากินน้ำข่อยเด้อไปตำบักหุ่งตำบักปูนี่แหละจ้าตำบักหุ่งตำปูเนี่ย เนี่ย ตำใส่อันนั้นก็ได้ใส่บักบักม่วงที่ข่อยซื้อมาไหมจ้าแต่ข่อยยังบ่ได้เฮ็ดกินดอกบักม่วงข่อยอาจเฮ็ดกินมื้อรุ่น กินทั้งตำบักหุ่งตำบักม่วงหลายว่าตายตายตาย ก็คล้องห้องน้ำอีกละแม่นบ่ล่ะ อืมเอาไว้นี่ก่อน เฮ็ดกินมื้อนี้ล่ะหลังจากข่อยเฮ็ดอีหยังแล้วแล้วนี่ล่ะ เอาอันนี้พ่อใหญ่โซดาพ่อใหญ่เอา มาไว้ก่อน ไปเฮ็ดงานเร็วบ่ ไปเฮ็ดงานช้าบ่เป็นพี่น้อง ทำไมเฮ็ดงานเร็วๆเนี่ย เห็นบ่เฮ็ดงานเร็วๆพี่น้องมันจังแล้วง่าย เฮ็ดช้าบ่เป็น แต่ต้องไปเว้าก็เว้าเร็วเลยพี่น้องพ่อใหญ่ซื้อทูน่ามาค่ะ ปลากระป๋องนั่นนะจ๊ะว่าปลาปลากระป๋องฝรั่ง บ่คือปลากระป๋องบ้านเฮา สิมาเลี้ยงนี่ให้เพิ่น เห็นบ่ สุดยอดสุดยอด เลิศสแมนแตนมาซื้ออย่างมา มาม่ามาม่าข่อย มาม่าไว้ไว้ไหมจ้าที่ข่อยกินสองเทีละสองสามห่อน่ะ ก็ห่อบ่ใหญ่มาจ้าเนาะห่อน้อยๆนี่ นี่นี่นี่เห็นบ่ มาม่าไว้ไว้บ้านเฮาเนี่ยแหม่ เป็นมัด ใส่ถุงไว้ก่อนถุงนี่หน่อยไปมั้งใส่ถุงนี่นะ เห็นบ่ อุ้ยเอาชีสใส่ตู้เย็นก่อน ชีสอีหลาเพิ่นนี่มาเฮ็ดพิซซ่า บ่เฮ็ดบ่เป็นหรอกพิซซ่ามีแต่พ่อกับลูกเพิ่นเฮ็ด แล้วข่อยก็บ่กินพร้อมพิซซ่งพิซซ่านี่ปลาแดกข่อยเลิศสแมนแตนก็พิซซ่าอีกแม่นบ่พี่น้อง มาม่าพร้อม นี่เราก็กินแบบนี้ล่ะ ซื้อมาจากห่อบ่ฮู้ บ่ได้นับจับเอาจับเอา อืมบ่ได้ ก็สิมัดใส่นี่ไว้ อืมเนี่ยเห็นบ่ สุดยอดเลยอืมมัดก็ใส่นี่เลยบัดนี้ ข้าวเหนียว มีหยังอีก หมดแล้วบ่ หมดแล้วหมดแล้วเอากระดาษอ่ากล่องกระดาษทิชชู่ กล่องกระดาษทิชชู่เอาไว้ไหนดี อันนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี้ออกมาแยกเลยบัดนี้ แยกแยกเดี๋ยวเอานี่ใส่กล้องให้พ่อใหญ่ก่อน เช็ดเช็ดเช็ด เพิ่มมืดเด้อแบตเตอรี่ เฮ็ดหลายวิดีโอเด้มื้อนี้แบตเตอรี่ก็เลยหมดชาร์จแบตแล้วล่ะชาร์จแบตมื้อเช้านี่ก่อนสิออกไปแต่ว่าข่อยเฮ็ดหลายวิดีโอไงมันก็เลยแบตเตอรี่มันก็เลยนี่ บ่ นี่ มันเป็นอันนี่ ข่อยบ่ข่อยบ่จับพวกเจ้าเบิ่งเพราะหยังมือข่อยมันสกปรกข่อยบายหยังหลายอย่างไง เห็นบ่เพิ่นอยู่ในถุงเอาไว้จังซี่ให้เพิ่นเลยได้บ่ล่ะเพิ่นกินเพิ่นก็สิมาเฮ็ดเอาของเพิ่นเอง สองคนพ่อลูกเพิ่น นี่เขาฮ้องซาลาซาลามิบ่ บ่แม่นซึนามิเด้พี่น้องซาลามิแต่สมัยก่อนเขาเอิ้นบ่ถูกเขาเอิ้นซึนามิ เฒ่าๆเอิ้นซื้อซึนามิแม่เฒ่าเพิ่นว่าซึนามิอีหยังเนาะบาดนี้ อีหล่าก็หัวเราะแม่เว้าผิด อันซึนามิที่พวกเจ้ากินนั่นแหมที่พวกเจ้ามักกินใส่แซนด์วิชใส่หยังนั่นแหมใส่พิซซ่าแหมมันอีหล่าก็เลยว่าบ่แม่นซึนามิแม่มันซาลามิว่าซั่นว่าโอ้ยหน้าแตกเลยเขาเอิ้นซาลามิเป็นซึนามิ อันนี้ไว้ เดี๋ยวบัดนี้เขาสิล้างโอ้ยอันนี้ยังบ่ทันได้ใส่หมดตัวนี้ไข่ซื้อไข่มาสองแพ็คหน่วยใหญ่บ่ คันอันคลิปตัดไปแสดงว่าแบตเตอรี่หมดเด้อจ้าเด้ออย่าด่าเขาเด้อคลิปมันสิตัดไปอยู่ดอกข่อยว่าอืมแบตเตอรี่มันสิหมด ข่อยเบิ่งมันเหลืออยู่ขีดเดียวแม่ข่อยเบิ่งมันหั่น ว่ามันตัดไปแล้วบ่ มันแฮงมักตัดดีซื้อกล้องมาอันใหม่อันเก่าก็ตัดดีดี อืมเดี๋ยวจะเธอดอกอายุสี่หน่วยก็ไปไว้ข้างหลัง ไปช้อปปิ้ง ไปช้อปปิ้งมื้อนี้หมดดุนหมดหลายอยู่พี่น้องหมดแปดแปดร้อยกว่าดอลลาร์ล้างมือก่อนล้างมือก่อนก็สิจับ ก็สิจับของแล้วบัดนี้ก็สิจัดของ ก่อนสิจับของอีหยังเขาต้องล้างมือให้มันสะอาดก่อนเด้อพี่น้องเด้อมันจังสิบ่ เฮ็ดให้เฮาท้องเสีย แม่นบ่จ้าข่อยเว้าถูกบ่ อืมอันดับแรกก็สิแยกกันขนมปังพ่อใหญ่ก่อนนะ ขนมปังพ่อใหญ่ใส่ช่องฟรีซ แยกขนมปังมือข่อยล้างแล้วเรียบร้อย ใส่ถุงมือกันนะ ใส่ถุงมือดีกว่าพี่น้อง มั่นใจ ไว้ใส่ช่องฟิตให้เล่าเครื่องหนึ่งให้เล่ากินเครื่องหนึ่ง นี่ก็สิมัดปากใส่ช่องฟิต ง่ายแล้วเราพี่น้องข้าวเดียว นี่ก็สิ ใส่อัน เห็นบ่ แล้วแล้วพี่น้อง ล้างนี่ก่อน ปิดมัน เสร็จแล้ว แยกกัน